ก็แค่ 2,000 กว่าไมล์ ไกลสักเท่าไหนเชียวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เลียบสะพานนี้ไปแล้วกัน Let's go ไป กดตามหน่อยภาค เอาล่ะครับเราจะไปกันต่อครับกับ Spider-Man ในภาคที่ 2 ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้ว ขอบคุณคนที่เดินทางมาด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ ผมว่าเราเดินทางกันมาไกลพอสมควรนะอันนี้ก็เกือบ EP ที่ 20 แล้วไปกันอุ๊บ โอเคแล้วระหว่างทางเหมือนจะมีคน ต้องการความช่วยเหลือ ใยเราจะต้องข้ามผ่านไปล่ะ ผมมา แล้ว
Cultists trying to brand someone. Hey,
ปึ๊บ
need a dance partner?
พวกแกทำอะไรกัน
I've been waiting.
โอ้ยใครวะน่ะอ๋อเอาไม้โดนจับอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเนื้อเรื่องมันยังไงอ่ะฉันสับสน
Oh, you're done now.
เป้าหมายโบนัสหลบรอดระหว่างขาศัตรู จัดมา อ้ว ปุ๊บหมุนแรกเลยคราวนี้อุ๊บ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ อู้ ไม่เท่าไหร่แต่อันนี้เอายากอยู่นะ ไม่เอาละโบนัส ถ้าแกทำอย่างนี้คงรู้ตัวแล้วสินะว่าจะโดนอะไรต่อจากนี้ ปุ๊บ อุ้ย เตะแบบไม่ให้เกียรติ ไม่ต้องยืนขึ้นมาแล้ว ไม่ขอบใจมาก
Just trying to keep up with you.
<laughs> แต่งตัวก็สุด <laughs> ฉันไปก่อนละวู้ฮู้ สูงว่ะนั่นแหละเป้าหมายหลักของเรา แต่ตอนนี้ความรู้สึกที่ในความทรงจำตอนนี้มันรวนไปหมดเลยอะไม้โดนจับอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วมันก็ตัดฉากมาเป็นปีเตอร์ไง มันก็ต้องไม่มีไม้มาช่วยเราสิ ถูกไหมนี่กูคุยกับใครเนี่ย ไปดูหน้างานก็ได้เดี๋ยวก็รู้ ชุดเยินเลย เพิ่งจะเยินตะกี้ด้วย อ๋อนึกว่าเหน็บอะไรมา เหน็บเวนอนครับ ไอ้หลอดที่อยู่ข้างหลังเราน่ะ เราแกะมันออกตัวไม่ใช่แกะมันออกจากตัวเราได้ใช่ เอามาคืนเจ้าของเขาซะ ซึ่งก็คือแฮร์รี่นี่เอง
You finally got it off.
นายแยกมันออกมาได้แล้ว
My hero.
ฮีโร่ของฉันแต่นายดูไม่จืดเลยว่ะแฮร์รี่
We've got to destroy it.
เราต้องทำลายมันทิ้งนะเพื่อน
It's too dangerous.
มันอันตราย เกินไป
I don't want you to lose yourself.
ฉันไม่อยากให้นายสูญเสียตัว เองอะ
Like I did.
เหมือนอย่างฉัน
Pete.
พีท
Please. You don't understand.
ขอละ นายไม่ เข้าใจ
Connor said it was... I saved your life!
คอนเนอร์ บอกว่าเอาแล้ว
And you won't save mine?
เพื่อนรักหักเหลี่ยม
Do you want me to die?
แต่มันเลือกไม่ได้จริงๆว่ะ อุ้ย จะบอกนะได้คืนไปแล้ว อย่างว่าครับเขาป่วยอ่ะถ้าเขาไม่ได้อันนี้เขาก็อาจจะไม่รอดนะ เป็นช้อยที่เลือกยากสุดๆเรียบร้อย เนี่ยแหละบอสหลัก ไม่น่าเลยแต่ก็เลือกไม่ได้เพราะวะ เฮ้ยพ่อเขาเข้ามา
Harry, are you?
แฮร์รี่นี่ลูก
Oh, God.
แย่ละ บอกแล้วว่าจะเสียตัวตน
Harry.
โคตรจะเท่ ฉันจะหยุดเพื่อน เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อหลบไปพ่อหลบไป อย่างจะเท่เลยช็อตเมื่อกี้ ใช่ไหม อย่าบอกนะจะได้เล่นเป็นเวนอมน่ะ อย่าให้ถึงชีวิตนะแค่ แยกมันออกจากตัวเขา เฮ้ยเราจะได้เล่นเป็นเวนอมเหรอ ใช่ด้วย อะไรครับเนี่ยอยู่ๆก็ได้รับบทเป็นแฮร์รี่เฉย แต่เป็นแฮร์รี่ที่เสียการควบคุม โหดเกิน พวกแกพลาดแล้ว โวยวาย ไปดิ ไม่ต้องกดอะไรแค่วิ่งไปตรงๆวิ่งมันเข้าไป วู้ฮู้ มาเลย อ่าฮะ โอ้ยมีท่าอย่างนี้ด้วยเจ๋งเกิน อ๋อไม่คือไม่สามารถกลิ้งตัวหลบได้ครับแค่จะดึงโล่มากัน
I know it feels hopeless, but we've never been closer to a cure.
อื้อ
I know we'll find one.
มันก็ไม่พิ้วเลยเด วิ่งใส่อย่างเดียวเท่านั้น
So does Peter.
หมดไหม ก็หมดนี่งั้นอ้าวยัง หายอยู่ ว้าวนี่ อย่ามาตลก
Look at all the work we're doing.
มาดิครับเท่
Exploring every possibility there is.
เกิน
The failures we've had, they're normal. They're normal, Harry.
มาให้หมดเลย
The important thing is, we only need to succeed once.
โหดไป ไม่ได้งั้นลง ปึ้ง ตุบปับตุบปับ ตุบปับตุบปับ จบงาน แย่ละ เฮ้ย โอ้โหเหวี่ยงเป็นขนมเลย
Lock down the whole building!
ปิดทั้งตึกด่วน คิดว่าจะหยุดฉันได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าสไปเดอร์แมนไม่มาหยุดยากบอก เลย
Tell the other floors to evacuate.
และท่ายิ่งปลดล็อกมาแล้วด้วยเนี่ย เท่เกิน
There's nowhere else for you to go, Harry.
นี่
Just stop.
มานี่มา
I can save you.
มา กันได้เว้ย กันได้เว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย นี่ อะไร เฮ้ยโหนี่มันกันดีจัง มันต้องเจอท่านี้หน่อยนี่ กระจาย เอาเรื่องจัดเลยว่ะเวนอนไป ปึ๊บได้เหรอรูแค่นั้นน่ะนะ มันไม่ได้เข้ารู สุดยอดอันนี้คือได้รับบทเป็นเวนอนแบบจริงๆเลยคันนี้ ที่ผ่านมาถึงเราจะได้รับแต่ก็ยังอยู่ในตัวปีเตอร์ครับอันนี้คือมันควบคุมไม่ได้แล้วจริงๆ ถ้าคอมโบโคตรจะเท่ด้วย
I knew the suit was dangerous when we found it,
ตายแล้ว
and I never should have brought it anywhere close to you. I'm sorry. This is all my fault, all right?
ไปไหน
Not yours. Not
เฮ้ยฉีกเหรอโหตกใจนึกว่าฉีก
yours.
มาแล้วจ้า ตายอย่างเดียว บอกเลยว่าหมดตี้ นี่ ตัวใหญ่แต่โคตรผิว ที่ใครยิงมาจากไหน หืม ฉันเห็นพวกแกแล้วนะ เอาเรื่องเกินไปแล้ว โอ้โหโคตรโหดเลยงัด เมื่อกี้งัดเลยเหรอ เดี๋ยวขึ้นไปหา รอแป๊บนึง นี่กันดีเว้ยไอโล่อะไอตัวโล่จะหนาหน่อย ตรงนั้นก็ไม่มีอะไร แล้ว เวียง เขียว อื้อหือที่สัตว์ ใช่พวกแกควรหนีจริงๆ ไม่ใช่ควรเดินมาสู้กับฉัน อุ้ยให้ทีนึงแล้วกันนะ
Where are you going to go? There's nothing that can... What's that flying around out there?
หมดยัง หมดซะ อุ๊บ
Harry, there are people outside trying to get you, but it's safe in here.
กันยังไงนะ
If you're worried about getting in trouble,
ลืมไปชั่วขณะ
go away. Nothing will happen if you just stop now.
โผล่ขึ้นมาเฮ้ย เขียวดีไหมล่ะโหดเกินว่ะ
Why won't you say something?
แต่ก็ไม่มีตัวไหนน่าจะถึงตายนะครับ กัน
I can fix this! I can save you! Let me save you!
เดี๋ยวไปหา เสียงใครพูดอะไรอยู่ข้างล่าง งับ กรอบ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 อุ้ยถึงกับเหวอไปเลยมั้ยล่ะขาสั่นไปเด้ ระวังกระเด็นคืนนะ อุ้ยตก เอาคืนไป ว่าไงของเพื่อนพักพวกพักเพี้ยน กระจาย โหดเกินไปแล้วอุ้ย ห้ามโดนเลยไอ้ตรงนั้น ปุ๊บ ตก ตกมาอย่างต่ำเลยคนนี้ โอ้ ขึ้นไปยังไงก่อนนะช็อตแรก โอ้แบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้นะครับแบบนี้ เกิดขึ้นไปแล้วเราก็ต้องขึ้นใหม่แค่นั้นเอง ไม่เกิน2 นาทีหรอกนะ ไม่ถึงแฮะถึง ไป ไปเนี่ยเมื่อกี้ถึงตรงนี้แล้วก็ตกไปน้ำตาจะไหล เราวิ่งไม่สุดไม่ใช่ยังเหลืออีก2ตัวงั้นหลบไปเอาเข้าไม่ได้วะ แล้วพวกแกออกมาดิ เข้าไม่ได้ฉันจะเข้าไปยังไงอ่ะ เออโอ้เพราะพวกแกนี่เอง จบไหมอุ้ย ได้ยัง นี่เห็นแวบๆไม่ได้นะครับทางนี้มันวิ่งเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกระโดดมั่วเดี๋ยวตกอีก เมื่อกี้ป่ะเออ โอ้มุมมันไม่ใช่ โมโหแล้ว นะ ใช่คานไป ขอละได้โปรด โหดจริงว่ะ ไอ้สไปเดอร์แมนที่เด็กเขาเล่นกันจริงหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย ใครอีกวะน่ะ ไอ้พวกนั้นไม่รู้หรอว่าจุดอ่อนของเราคือเสียงอ่ะ มา หลบไปเอาวิ่งตรงไม่ได้ไอ้บ้า อุ้ย ยิงแม่นยังวะ เสร็จฉัน เหมือนเดอะฮักเลยอะ <laughs> เจ้ายักษ์เขียวอะ เฮ้ย หลบไป เป็นเกมสไปเดอร์แมนที่ไม่มีช็อตสไปเดอร์แมนเลย ช็อตนี้หมายอยู่ไหนปีเตอร์ ยังไม่จบเองก็มาเถอะ ไปไหนพี่หมา ตอนแรกเป็นเสือแต่อยู่ต่อหน้าตัวนี้เป็นหมาแล้ว นี่ เขียวหักคอเลยเหรอ เห็นอะไรแวบๆ ไอ้โล่นี่เจาะยากว่ะ ไม่ได้งั้นไม่เอา มันก็ตามมาเองแหละ จะเป็นไปซะ พี่เสือโดนท่าได้ปะเนี่ยไม่ได้ อุ้ยเลเซอร์เขียวน่ากลัวเอาก่อนไหม โดนสวย คอมโบกินได้หมดเลยจ้ะ ระวังปิว ระวังปิว
Look at that.
เตือนแล้วนะ ไปไหนต่อล่ะ เหมือนจะไปข้างหน้าแต่ไปเก็บพวกนั้นให้หมดก่อนแล้วกัน หมดนะ โอเค
There's no need to run.
พวกนักล่าตอนนี้พวกแกโดนล่าแทน จากนักล่ากลายเป็นถูกล่า จอนอะไรเรา เกลียดไอ้โล่ไม่เอา มาเลย อุ้ย อุ้ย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 หน้าหลัง นี่ ถือตัวเฮ้ยนั่นเขาถืออะไรวะน่ะแวบแวบ โหอะไรแหลมแหลม ไป อุ้ยพี่เปิ้มมาด้วยอ่ะพี่เบิ้มมาด้วยอ่ะพี่ นี้คือสุด อุ้ย ใคร มาแล้วอ๋อ มันอยากเจอเวนอมนี่เองไอ้เคเว่น มันอยากเป็นนักล่าที่อยู่จุดสูงสุดครับ เป้าหมายของมัน ตรรกะที่บิดเบี้ยว ก็มาเด้เกิน อุ้ย EP นี้เลือกไม่ถูกเลยจอปกอันไหนคือมันสวยหมดเลยอะ ในที่สุดใช่ ปูมานาน มันจะสามารถ จัดการเวนอมได้เหรอวะเคเว่นโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะแก
We were separated because of you.
Is that so?
นั่นแน่ทางตัวเหรอ
Excellent.
จับไม่ได้วะ โทษทีว่ะ
Long have I dreamt of a perfect death,
มาแล้วโหด จริงเปล่าวะต้องมาลองกัน หน่อยไม่กลัวหรอก
drenched in fire and blood. Will you give it to me?
อยู่ไหน โหดจริงเว้ย เร็วนะ
You destroyed our work, hurt our friends.
ลูกเล่นเยอะจัด
Come,
ลงมานี่ มา
let your vengeance feast upon my flesh. Yes!
ไปไหนหรอ
Make this my final hunt, the end of all things.
มา เลย มาเด้
The spider could not satisfy me,
สุดท้ายจริง เปล่า จะจบมันตรงนี้นะเคเว่น
but you.
แทบจะไม่ให้ได้พัก และสงครามนี้อยู่กลางเมืองนิวยอร์กเลยให้ตายเถอะ นี่อย่ามาแข็งกับฉันนะ
Your strength alone will not be enough. I need more.
ไปไหนแล้ว
I want fury, wrath, a hell of violence to bathe me in everlasting night.
อีกแล้ว อุ้ย แข็งสักทีนะอุ้ย จังหวะเสียหมด
Hunt me.
อุ้ยกับดัก อะไรล่ะน่ะ
I only wish there were more of you.
ฉันไม่เชื่อว่าแกจะมีละลอกเดียวหรอกเคเว่นมาเลย โทษทีว่ะ ไม่หนีไม่หนี อุ้ย ไหนแล้ว ต้องมองเร็วนิดนึงอ่ะ อีกสองทีป่าวะ มา จบ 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 มันนี่มา อุ้ย อุ้ย อุ้ยอย่างเท่ ฉันจะชอบมันแล้วนะ อ้าว ก็ยังคงยาวได้เหมือนเดิม แต่เท่ดีว่ะ
Yes, you will be my final hunt,
เท่ ดีเท่ดี
and I shall be your first.
แต่แกจะต้องจบกันตรงนี้ อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องหนีไป
Let us show the world
ไหนแล้ว
what death should be.
อัดมุม โทษทีอัดมุมไป อย่าให้มันหลุดมุมไป อยู่นี่ไม่ต้องไปไหน
I want it to be worthy of me.
จะไปไหนหรอ หลุดไปจนได้ หมาดิวะ
Do you know what it's like to have your body betray you?
เหวี่ยง ไม่ให้ยืน
Weakness will not claim me.
โทษที
If I am to die soon,
ไปไหนแล้ว
I will die
โคตรผิว
roaring!
โคตรผิวเลยหมายถึงมันเลยนะแต่โคตรดุเลยครับใช้ได้เคเว่น แกจะโหดร้ายแต่ต้องยอมรับในฝีมือแก มา
I have conquered every land and tamed nature itself.
ไปไหน
Man
ทางนี้
is beneath me! That's it. Make me feel it!
จบกันตรงนี้เถอะ เพราะเลือดเรามันต่างกันเกินไป แต่ก็ไม่ได้แบบโหดมากเหมือนบอสตัวอื่นนะบางตัวที่ติดมากกว่านี้ ตัวนี้ไม่ติดเลย เชื่อไหมไม่สไปเดอร์แมนหรือสไปเดอร์แมนต้องมา พูดเหมือนจะเป็นคนเดียวกันใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ ไม้ไงปีเตอร์ แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะแฮร์รี่สามารถดึงพลังเวนอมออกมาได้สุดขนาดนี้ Thank you ได้เลย จัดให้ งับ จนได้ บ้าเอ้ยในหัวพี่คิดว่าจะต้องมีคนมาช่วย สรุป last boss ก็คือ เวนอม ที่ได้ใช้ร่างกายของแฮร์รี่ เอาเรื่อง ขยำหัว เดือดมาก กลับเป็นแฮร์รี่ได้ไหม เฮ้ย
Mom.
แม่ครับ
I don't...
ผม
What did I just do?
นี่ผมทำอะไรลงไป
Don't be scared, honey.
เฮ้ยคุยกับแม่ได้เฉย
You finally have the power to do what we've always wanted.
ลูกมีพลังที่จะทำสิ่งที่เราต้องการมาตลอด
Going to heal
เราจะรักษาโลกใบนี้ไปด้วยกัน
the world.
เวนอมมันควบคุม
Let me show you.
บ้าบอ อะไรอ่ะ โอ้โห บอกเลยวิธีนี้เลือกปกยากมาก อือหือ ทั่วเมือง แย่ละ โอ้โห
We're going to heal
เราจะรักษาทุกคน
everyone.
ทำได้เหรอ บ้า จะคุมอะไรขนาดนั้น แต่นั่นคือเป้าหมายแน่ๆ นี่กลับมาที่ปีเตอร์ เขาไปทำอะไรมา ยังคลานอยู่ตรงนี้อยู่เลย โอ้ย
Harry,
แฮร์รี่แย่ ละ
what did you do?
นายทำอะไรลงไปเพื่อน
How am I gonna find you out there?
แล้วฉันจะไปหานายเจอได้ยังไง
Our EMF badges were RF enabled.
เอาว่ะ เหมือนจะมีร่อง รอยสัญญาณครับ
If Harry's still wearing his badge, I can use Oscorp satellite dishes to find him.
ถ้าแฮร์ รี่ยังห้อยบัตรอยู่ เราก็สามารถสแกนจากดาวเทียมได้ โอเค เรียบร้อย เข้าไปในเครือข่าย Oscorp ไป
Please be wearing that badge.
หวังว่าเขาจะพกบัตรนั่นอยู่นะ
Great. Getting a strong signal that way.
โอ้ใกล้ๆ ตรงนี้เลยเหรอ
Time to move.
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ที่นี่ที่ไหนอ่ะ สวยอยู่นะ ฮึบ โอเคครับ แต่ถ้าเราจะต่อเนื่องมันจะเป็นภารกิจหน้าอย่างแน่นอน ตอนนี้เหลืออะไรที่เรารับได้บ้าง ภารกิจที่เป็น ทำได้ก็คือปิดฉากอลังการ สัตว์ประหลาดในย่านควีน อันนี้ก็น่าสนใจ mark ได้ไหม อ๋อ mark ไม่ได้แฮะ แสดงว่าเราต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักต่อเนื่องเลยครับ เอาเรื่องแฮะ วู้ฮู้ ถ้างั้นขอเช็คอีกหนึ่งที่ชุดใหม่ยังไม่มีอะไรปลดล็อก โดยเฉพาะชุดไม้ตลกมาก แล้วก็เทคโนโลยีของชุด ได้ไหม ใส่หัวใจก็ได้นะ ไม่สามารถ ทักษะมี2แฮะ เก็บไว้ก่อน ส่วนภารกิจไม่ได้เลยครับ มันจะต้องไปในเรื่องหลักก่อน เกิดเรื่องกับแฮร์รี่ โอเคครับ ขอบคุณคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ โดยเฉพาะคนที่เดินทางกับพี่มาตั้งแต่ EP แรกด้วยนะ เราจะเจอกัน EP หน้า EP ที่ 20 สุดยอดเลยครับ แล้วมันเข้มข้นจริงนะเนื้อเรื่อง โอเคครับ ฝันดีครับ สวัสดีครับ